ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีที่ ทำนามาเสนอ ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากได้ที่นา ด้านหลังติดกับป่าไม้นะครับ เป็นป่าสงวนแห่งชาติมีเนื้อที่ประมาณ สามพัน ไร่นะครับ ของเป็นของโครงการ พระราชดำรินะครับ ใกล้หนองอึ่งนะครับ เป็นป่า นะครับ หน้าที่นาแปลงนี้นะครับ ประมาณ สามสิบห้า ไร่นะครับ ถ้าจะแบ่งก็ สิบห้า ไร่นะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ด้านหลังติดกับป่าไม้ นะครับ ด้านหน้าติดกับแม่น้ำชี มีคลองส่งน้ำ ผ่านนานะครับ แปลงสวยงามมากนะครับ เจ้าของที่มีความจำเป็น จะขายนะครับ ครับ ก็ปลูกยางได้นะครับ ปลูกยางนะครับ มีคลองส่งน้ำนะครับ ติดคลองส่งน้ำ เนี่ยผมพาเดินไปดูนะครับ นี่ครับเป็นถนนนะครับ จะทำถนนลาดยางในวัยนี้นะครับ นะครับ ด้านหน้า ติดแม่น้ำชี ก็สามารถเลี้ยงปลาในกระชังได้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อที่สวยงามมากนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าติดกับฝั่งชีนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นอยู่กับบ้านแจ้ง ตำบลคอเหนือ อำเภอเมืองยะโสนะครับ ฝั่งโน้นขึ้นอยู่กับ อำเภอพนมไพร จังหวัดเลยนะครับ มีแม่น้ำชี กั้นกลางนะครับ นี่ครับ เลี้ยงปลาในกระชังก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ผืนนี้นะครับ ด้านหน้าติดกับ แม่น้ำชี นะครับ ก็เลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ปลานิลนะครับ ขายก็ได้ราคาดีนะครับ โลละ เจ็ดสิบนะครับ ปลานิลนะครับ และที่แปลงนี้นะครับ นะครับ ด้านหน้าติดกับแม่น้ำชี ด้านหลัง ติดกับป่าไม้นะครับ มีถนน นะครับ ผ่านรอบนะครับ ครับ นี่ครับถนนหนทางนะครับ มาถึงที่นา ตอนตรงนี้นะครับ เป็นถนน ลูกรังอยู่นะครับ ก็ได้งบประมาณมานะครับ จะทำ ถนนลาดยางนะครับ นะครับ ถนนเลียบฝั่งชีนะครับ นะครับ พื้นนี้แหละครับ ทั้งทำนาทั้งปลูกยาง ทั้งเลี้ยงปลาในกระชังนะครับเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า นะครับ เนื้อที่สวยมากนะครับ ด้านหลัง ติดกับป่า สงวนแห่งชาติเป็นโครงการของในหลวง สามพัน ไร่นะครับ ด้านหน้า ติดกับแม่น้ำชี เหมาะสำหรับเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงปลาในกระชังนะครับ หรือว่าจะทำบ้านพักบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะครับ เนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ ถ้าจะแบ่งก็ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ